วันนี้ก็ท่าน,น,นท่านเยื้อนขึ้นมาอยู่เป็นส่องผ่านวันนี้ก็ <c oughs> มันก็เป็นลุกศิวยปวัป่ามาาันต่าก็เวลาบวชอายุอยู่น้อยก็อยู่ชั่นัก <c oughs> มันโง่ยิ่งกว่าหมาตายนะเ <c oughs> ข้าใจไหมมาตรงนี้มันจะฉลาดยิด่งกว่าหมาตายหรือมันจะโง่ยิ่งกว่าหมาตายให้เอาไวิปรากัน เราไม่ยินดังให้เราที่ใส่ตัวเมีท่านโสภาก็เหมือนกันดูแถวนี้มีแต่ลูกศิษย์ของวัดป่าบางจากท่านโสภาไหนบ้าน,นทาไมที่เราทำไทยครับการทำไทยที่ผ่านไปแล้วครับอันยื้ขอบขันดีมันมาขายงาก็บ้างดัวยขายงาขอขอพอคุปปัตย์ เขาเอาหมูมาปล่อยลูกหมูกำลังหน้ารักมาปล่อยไว้ไงว่าป่างจากๆึือเราก็วิจารณ์วิจารณ์แล้วก็ถามหมูเพื่อนถ้าสมมติว่าปล่อยให้อยู่ที่สองตัวนี้รักษาไว้แล้วโตขึ้นมานี่หม,มูนี่มันมันจะไปต่อคนได้ึคนได้ถ้าอยู่ที่เป็นได้เพราะหมูแล้วป่า แกงแถวนี้เป็นไขรต่อเป็นได้้งนั้นเฮี่ท,ทำไงเพราะที่นี่มันก็แค่แต่ว่าศึกษากันก็ลงความหนมไขตามหัวหน้าหัวหน้าเสียเลยเอาเอาไปไว้ไว,ไว,ไว,ไว้ถือถุมผูแต่เนื้อที่มันตั้งหลายย้อยได้มันอยู่สะดวกสบายนะแต่ก่อนมันก็เคยมีเพื่อนสูง เอาไปปล่อยที่ชุ่มกำมังยังมีเหลืออยู่บ้างเล็กน้อยเอ,เอานี้ไปให้เพื่อนถูงไปอยู่เพื่อกานอะนะเก็บจองเอาจะมอบความไว้วางใจให้ไขอ่อะมอบความไว้วางใจให้ท่านโฉผ้า <c oughs> โสภาวัดอะไร <c oughs> วัดทับไทย <c oughs> วัทับไทยให้เอาหมูนี่ไปปล่อยคือเอาหมูใส่รอดไป ตัวนี้สองกัวมีเยอบคุณเยอยวครับอืมเอาหมูใส่รถนี้ไปไม่ให้ท่านโสภาเป็นผู้นาเอาไปปล่อยที่รงสีลมผูท่านไปไปไม่ถึงไหนท่านโสพานี่เลยหลับในรถพ่อพ่อไปไอหมูก็โดดลงจากรถหายเนี่ยไปเลยนะพว่าตื่นขึ้นมาไม่ทราบหนูลงไปต้งหยุดถึงตรงหยุไหน ก็มาก็ทราบเรื่องอย่างนั้นว่าท่านโซฟาเอาหมูไปแล้วท่านโซฟาไปนัป่งหลับอ,อยู่ที่รถนะี่ยหมูอยู่ในรถมันโดดออกไม่เห็นว่านั่งพอได้ความชัดเจนแล้วก็ท่านโซฟาต้องออกจากวัดนี้โดยหยวน,นเห็นไหมล่ะการสอนท่านผมไม่ได้สอนเหมือนสอนหมูสอนหมานะ ผมสอนคนผมสอนพระสอนด้วยเจตนาสุขสุขส่วนของผมนี่ผมไม่วางใจท่านให้ท่านเอาหมูไปปล่อยหลังจากที่ท่านได้รับการอบรมแนะนํนาสอนทุกอย่างจากผมแล้วสังเกตวนี่ถ้าเอาหมูไปปล่อยตัวเดียวยังไม่ถึงไหนให้หมูตกโดดงลงรถไปตายแล้วท่านจึงไม่สมควรแต่คําสอนของพระพุทธเจ้า ที่ผมทอนมาจากหัวใจมาสอนท่านเพื่อความสลอาดแม้รักษาหมูตัวเดียวก็ไม่ได้ท่านไม่ควรจะอยู่ในวันนี้เตรียมของให้ออกเห็นไหมอ่ะนี่ท่านโสภาจนถูกขับมาถูกวิ่เข้าใจเลยไม่เป็นโทษหนาขนาดไหนเรลาก็เป็นโทษขนาดหมูนั่นแหละเข้าใจไหมถ้ามันร้องไปอีกขนาดหมานั่นแหละเข้าใจไหมโทษขนาดหมูขนาดหมานั่นแหละนี่ไรกันมาอยู่นี่เข้าใจเกันหรือเป่า เราไหนก็ฟังเมื่อวานสาลาหัวเราหันหลังถูกครับอือ้าวให้มันสมเหตุสมผลกันใช่ไหมล่ะก็เราเองเป็นผู้มอบความไว้วางใจท่านเสภาอยู่กับเรามาเท่าไรสอนเ็นเม็ด็นหน่วยความฉลาดดับสาหมูัวอย่าไม่ได้มันสมควรหรือจะอยู่ว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นโรคระบาดไปหมดวัานี้จะเป็นวัแบบเดียวกันอะไรอะไรไว้ใจทำไมได้ จะชิบหายหลายตัวหมดเพราะอํานาจแห่งความเร็วร้าของวัดป่ามันตามันตากก็ตายไปหมูหมาเป็นไก่ผู้คนเขา้าจะมาเข้ามาในวัดนั้นจะชิบหายห,หมดเลยเข้าใจไหมเพื่อรักษาสมบัติจำนวนมากไวจึงได้ชั้นโซคาไปเสียยอมเสียสละหมูตัวเดียวด,ดีกว่าสละคนทั้งแผ่นดินที่เข้ามาวัดป่ามันตากเข้าใจไหมละ่ะอืมมนนันมีเหตุมีผลงั้นจี้เข้าใจไหมเฮ้อ 你也吃来嘛。Yeah,